สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันพนีโรจนะเบญจกุลค่ะ เป็นผู้บริหารศูนย์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์บางบัวทองค่ะ วันนี้ออกนอกพื้นที่อีกแล้วค่ะ มาที่ไหน ที่นี่อำเภอโพนพิสัยค่ะ จังหวัดหนองคาย คือหนองคายของเรานี่เองค่ะ จังหวัดชายขอบของประเทศไทย วันนี้ดิฉันมาเนี่ยแถวด้านหลังของดิฉันนี่คือสวนยางพาราของอำเภอโพนพิสัยค่ะ แถวนี้บอกได้เลยว่าสวนยางเนี่ยเป็นแสนๆต้นนะคะในอำเภอแถบนี้ค่ะ แต่วันนี้ดิฉันไม่ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวสวนยางอย่างเดียวนะคะ วันนี้เราจะไปดูอะไรเด็ดๆที่สามารถรับประทานได้ค่ะ หิวแล้วใช่ไหมคะ อยากทานแล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวตามพันนีเลยนะคะ เพราะว่าทีมงานของเรารออยู่ที่นู่นแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณยา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องยุพินค่ะ เดี๋ยวรบกวนให้คุณยาช่วยแนะนำตัวว่าชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเจ้าของศูนย์อะไรค่ะ พร้อมครับทีมงานอีกท่านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตยกไมค์ให้กับคุณยาเลยนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ภาชยาตันอุพงศ์ค่ะ ผู้บริหารศูนย์อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่นกคะวันนี้เรามีโอกาสดีค่ะ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ
อีกท่านหนึ่งเพราะเรามีโอกาสดีที่จะมาเจอผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์ของเรากับพืชชนิดหนึ่งที่ทุกท่านอาจจะคิดว่าใช้ไม่ได้แต่มันใช้ได้ผลมาแล้วค่ะ
ค่ะ
นั่นคือน้องชื่อนามสกุลค่ะ
ยุพินสุขลมค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องยุพินสุภรม
นั่น ค่ะ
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 อยู่ที่อำเภอโพนพิสัย
ค่ะอำเภอโพนพิสัย
นี่บ้านอะไรคะ
บ้านล่องถ่อนค่ะ
บ้านร่องถ่อน
ค่ะ
ตำบล
ตำบลจุมพล
จุมพล
อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายค่ะ
แล้วที่น้องได้ใช้ผลิตภัณฑ์กับบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์ของเราเนี่ยก็จะมีที่ใช้อยู่สูตร 1กับสูตร 2 กับพืชชนิดไหนคะคุณยา
ค่ะ ให้น้องยุ้ยแนะนำว่าพืชชนิดไหนคะ
ก็มีหน่อไม้นะคะ
หน่อไม้ไหนไปดูที่หน่อไม้
หน่อไม้ด้านนี้ค่ะหน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้เลี้ยงใช่ไหมคะเนี่ย
หน่อไม้เลี้ยงค่ะ
อ๋อมันเป็นยังไงคะเลี้ยงคือ
ก็คือ
สามารถที่จะ
สามารถที่จะขึ้นตามธรรมชาติได้เลยค่ะและเราก็ใช้อันดับแรกใช้สูตรไหนคะน้องยุ
สูตรหนึ่งค่ะตอนที่ยังไม่ออกหน่อนะคะ
สูตรหนึ่ง
ใช้สูตรหนึ่ง
ตอน
ซีคะตอนนั้นอะ
5 ซีซีค่ะ
5 ซีซี
ต่อน้ำ 20 ลิตร
น้ำ 20 ลิตร
ค่ะ
โอ้นี่มันก็เกิด ขึ้นมาตลอดเลยใช่ไหมคะบอกว่าที่น้องยูบอกว่านี่ตลอดปี
ถ้าค่ะ
ขนาดนี้มันโอ้ยก็เก็บทานได้ ไม่ต้องมีหน้ามาเลยว่าตอนนี้ต้องเก็บหน่อไม้ไม่ต้องแล้วใช่ไหมคะ
เก็บได้ตลอดเลยค่ะ
แล้วตอนนี้ยังใช้สูตรหนึ่งอยู่ป่ะคะ
ใช้สูตรสองแล้วค่ะ
อ๋อสูตรสองแล้วเพราะอะไรคะสูตรสอง
พอเพาะหน่อออกปุ๊บก็ต้องใช้สูตรสองเลยค่ะ
อ๋อ เป็นหน่อก็คือต้องใช้สูตรสองใช่ไหมคะคุณยา
ค่ะหน่อสูตรสอง เริ่มแรกที่ยังไม่มีหน่อนี่คือสูตรหนึ่งค่ะพี่นกพอมีหน่อแล้วต้องใช้สูตรสอง
อ๋อค่ะ สูตรสอง
ค่ะ
แล้วหน่อนับดูสิคะหน่อต้นนี้มีกี่หน่อกันเนี่ยต้นเนี้ย
ลองดูน้องยุนับดูว่าดงนี้เท่าไหร่เอ่ย
ดงเนี้ยดงตรงเนี้ย
มีหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยอะค่ะค่ะ
อันนี้ด้วยอันเล็ก
กอนี่ประมาณ6 กว่าหน่อ
ใช่
แล้วนี่ตัดบอกว่าตัดขายได้ทุกวัน
ค่ะ
โอ้แล้วทานกันทุกวันไม่รู้เบื่อเลยว่างั้นเถอะสดๆเลยนะคะเนี่ย
แต่ขายได้ทุกวัน ใช่ค่ะ ส่งขายตลาดค่ะ
แล้วเอาไปเฮ็ดอย่างกินคะ
ได้ตลอดปี ก็ไปแกงไปซุปค่ะไปแกงไปซุปค่ะตามบ้านเฮากับแกงมีแกงมีซุปค่ะจ้ะ
ๆให้ยังกินให้ยังกิน มีแกงมีซุป
หน่อไม้
มีซุปหน่อไม้
มีซุป
จ้า
แล้ว
แกงหน่อไม้ใส่ใบยะนางแถมปลาร้าด้วยนะ
อ๋อ ปลาร้าเป็นตอนไหมน้องยุ
นี่
มีค่ะ
เป็นตอนปลาร้าเป็นตอนตอนพี่นกเป็นตอนตอน
อ๋อ เป็นตอนๆโอ้
แล้ว
แสดงว่าวันนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะได้รับประทานแกงหน่อไม้ ใส่อะไรนะ
ปลาร้าเป็นตอนตอน
ใส่ปลาร้าเป็นตอนๆ
ด้วยผลิตภัณฑ์จากนุชฟอร์ไลฟ์
โอ้ยสุดยอด
และนุชบอกว่าหวานใช่ไหมคะ
ค่ะหวานค่ะ
หวานหวานหวานกว่าธรรมชาติอีก
ใช่ค่ะ
ไม่ได้หวานน้ำตาลนะคะ
ไม่ค่ะ
คือรสชาตินี่จะแบบไหนที่บอกว่าหวาน
รสชาติ
ง่ายค่ะ
มันง่ายมันไม่เฝื่อน
ก็ต้มแป๊บเดียวค่ะใช่ค่ะ
ต้มแป๊บเดียว
ก็อ่อนด้วย
แต่ก่อนนี่รสชาติจะเป็นยังไงคะ
แต่ก่อนนี้มันจะต้มนานนะคะค่ะกว่ารสชาติมันจะได้
ก่อนหน่อไม้จะ
จะหวาน
อ๋อหมายถึงว่าแต่
หวานจะจืด
มันจะจืด
ก่อนเนี่ยการต้มหน่อไม้ให้รสจืดที่จะเอาไปรับ
ให้รสจืด
ต้องมี
ประทานได้เนี่ย
เกลือมีน้ำตาลอันนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะก็ใส่เกลือนิดเดียวค่ะ
อ๋อนี่คือการต้มเนี่ยใช้เวลาน้อยลง
ใช่ ค่ะ
มันก็คือเอาไปทานได้แล้วใช่ไหมคุณยาโอ
ทานได้เลยค่ะทานได้เลย
้นี่แสดงว่าคือรสชาติเนี่ย
ผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลท์ทำให้มันหวานขึ้นแล้วก็ต้มให้จืดเร็วขึ้นไม่ต้องใช้เวลานานเหมาะสำหรับผู้หญิงยุคใหม่
ไม่ถาม อ๋อ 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 อ๋อใช่เวลาเรา
ค่ะผู้หญิงยุคใหม่ที่มีครอบครัวค่ะแล้วก็ต้มนิดนึงแล้วก็ใส่ใบยะนางใส่ตอนปลาร้าค่ะพี่นกค่ะ
อ๋อ โอ้
น้ำลายไหลไหมคะ
สุดยอดสุดหลาย
แล้วเราต้องไปทำกัน7 ค่ะ
แล้วนี่ต้นนี้ที่ปลูกมาน้องยุพินคะประมาณกี่ปีแล้วคะไผ่ที่
ปีนี้ปีที่สาม
ประมาณ
ปีที่
ค่ะ
ปีที่ 3 โอ้ปีที่
3 เองเหรอคะ
ปีที่สาม
3 ต้นอุดมสมบูรณ์มากนะคะพี่นก
แล้วก็แถบนู้นก็เป็นไผ่ทั้งหมดใช่ไหมคะไผ่ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
แล้วแถบนี้เป็นแค่ จำนวนหนึ่งแต่ว่าหลังบ้านยังมีอีก
ใช่ค่ะ
ค่ะ คือหลังบ้านเนี่ยก็จะมีเก็บได้กินตลอดปีช่วงนี้นะคะถ้าเราอยากได้ทุกอย่าง ทานได้ตลอดปีแล้วก็บ่อยๆก็ ลองพิจารณาหันมาใช้ผลิตภัณท์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์ซึ่งของเราปลอดสารพิษนะคะแล้วก็เป็นไปตามธรรมชาติที่เราอยากจะเป็นนะคะเดี๋ยวเราตามน้องยุพินไปทำแกงหน่อไม้กันเลยค่ะไปค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่น้องยุพินพาเราไปดูหน่อไม้ที่ไร่แล้วนะคะตอนนี้น้องยุพินกำลังจะแกงหน่อไม้ให้เรารับทานค่ะตอนนี้เราไปดูน้องยุพินเริ่มแสดงการที่จะทำแกงหน่อไม้ให้เราดูเชิญค่ะด้านนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่ตอนนี้
ค่ะปอกหน่อไม้นะคะพร้อมแกง
พร้อมแกงเพราะเราไปสวนมาแล้วตัดเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้พร้อมแกงเพราะเราหิวกันแล้ว
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ขั้นตอนคือ ปอกเปลือกออกก่อน เราก็ฝานน้องยุลองโชว์วิธีฝานหน่อไม้ คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ในครัวแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังจะทำแกงหน่อไม้ค่ะเป็นอาหารพื้นบ้านของอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะคะงั้นเราตามไปดูว่าน้องยุพินกำลังทำอะไรอยู่นะคะน้องยุพินคะทำอะไรอยู่คะ
ค่ะกำลังต้มหน่อไม้นะคะ
ขอดูโอ้คุณผู้ชมคะดูนะคะนี่คือการต้มหน่อไม้ที่เรามาเก็บจากสวนที่ผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์ของเราได้ผลิตภัณฑ์ได้ใช้มานะคะเราจะต้มแค่นิดเดียวเองนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์ของเราทำให้หน่อไม้จืดเร็วขึ้นแล้วก็จะได้
ค่ะ
ประหยัดเวลาในการต้มนะคะ ขั้นต่อไปนะคะนำใบยะนางลงในหม้อพร้อมกับหน่อไม้ที่เราต้มจืดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่รายงานจากศูนย์ โพนพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ